สวัสดีค่ะ ชื่อนายพงษ์พวันสิงห์ทองค่ะ เลขที่ 11 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/O1 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยหลักๆก็มีอยู่ 3 อย่างค่ะ ก็คือ 1 เลยความเข้มข้น 2 พื้นที่ผิว 3 นะคะก็คืออุณหภูมิค่ะ และสิ่งที่หนูจะสาธกยกตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ก็คืออุณหภูมิมีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ นะคะตัวอย่างก็มีดังนี้ค่ะ การเก็บแกงกะทิไว้ในตู้เย็นแล้วก็ไว้ในตู้กับข้าวค่ะ ต้องขอเท้าความก่อนนะคะ ที่เลือกเรื่องนี้มาเพราะว่าเมื่อวันเสาร์อะค่ะ แม่หนูเขาไปที่บ้านงานนะคะ เป็นงานแต่งค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้เชิงรักแกงนะคะ แต่ก็แบบไปขอเขามาหน่อย ว่าจะเอามาเป็นข้าวเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะ ก็งานเลิกก็ประมาณ9โมงใช่ไหมคะ แม่หนูก็หอบแกงกลับมาบ้านนะคะ แกงเนี่ยเอามาเยอะอยู่ก็เลยแบ่งเป็น2ถ้วย อีกถ้วยหนึ่งอะเดี๋ยวค่อยกินก็เอาไว้ในตู้เย็น อีกถ้วยหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยกินเหมือนกันจะไปกินตอนเที่ยง แต่แบบก็ยังไม่อยากไว้ในตู้เย็น ก็ไว้ที่ตู้กับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ผลปรากฏว่าตอนประมาณเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังหิวมาก หิวสุดๆกำลังจะไปเอาแกงออกมากินใช่ไหมคะ ปรากฏว่าอีในตู้กับข้าวเนี่ยมันบูดซะแล้ว กินไม่ได้ฟองขึ้นนะคะ แล้วก็รีบวิ่งไปที่ตู้เย็นไปดูแกงที่อยู่ในตู้เย็นว่ามันบูดไหม ปรากฏว่ามันไม่บูดค่ะ แล้วหนูก็แบบ เออว่ะ หนูก็เลยเอาเรื่องนี้นี่แหละ แล้วหนูก็ได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ได้ข้อสรุปดังนี้ค่ะว่า การเก็บอาหารไว้ในตู้เย็นเนี่ย จะเก็บไว้ได้นานกว่าการเก็บอาหารไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ หรือว่าแบบเก็บไว้ในตู้กับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ เนื่องจากที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยสามารถป้องกันการบูดเน่านะคะ ของอาหารได้ดีกว่าแบบอุณหภูมิสูงๆหรืออุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าการบูดเน่าเนี่ยเกิดจากแบคทีเรียนะคะ ขับสารบางชนิดออกมาค่ะ แบคทีเรียเนี่ยก็พวกแบบฟาโวแบคทีเรียมนะคะ พวกโมราเซล่าอะไรเงี้ยค่ะ เขาขับสารบางชนิดนะคะออกมาย่อยสลายสารอินทรีย์ค่ะ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าเนี่ย ปฏิกิริยาเคมีในอาหารนั้นนะคะ จะเกิดได้ช้าค่ะ ทำให้การบูดเน่าของแกงของหนูเนี่ยจะเกิดช้าลงค่ะ ขอบคุณค่ะ